คุณคิดว่ามนุษย์ 5,000 ปีก่อน จะยกหินหนัก 50 ตันได้ไหม ยินดีต้อนรับสู่ Stonehenge อนุสรณ์สถานยุคหินที่เป็นปริศนาที่สุดในโลก มันสร้างอยู่กลางทุ่งหญ้าซอลส์เบอรีประเทศอังกฤษ ถูกสร้างและปรับปรุงยาวนานกว่า 1,500 ปี โดยมีหินซาเซนที่หนักกว่า 25 ตัน และที่น่าทึ่งคือ หินบลูสโตนที่ต้องขนมาจากเวลส์ไกลกว่า 240 กิโลเมตร ปริศนาคือ วิศวกรรมยุคหินทำได้ยังไง พวกเขาลำเลียงหินหนักมหาศาล ข้ามภูมิประเทศที่ยากลำบากมาได้อย่างไร และวางหินยักษ์ 50 ตัน ด้วยความแม่นยำทางสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า ร่องและเดือย คล้ายการต่อไม้ที่ทันสมัย วัตถุประสงค์ล่ะ นักวิชาการถกเถียงกันมานาน เป็นหอดูดาวโบราณที่แม่นยำจนทำนายวันคริสต์มายันได้ หรือสุสานศักดิ์สิทธิ์ของชนชั้นสูง หรือศูนย์กลางการรักษา แต่ทฤษฎีสุดพีคที่คนแชร์มากที่สุดคือ พลังเวทมนต์ของพ่อมดเมอร์ลิน หรือเทคโนโลยีล้ำสมัยจากมนุษย์ต่างดาว คือผู้อยู่เบื้องหลังความมหัศจรรย์นี้ ไม่ว่าความจริงคืออะไร Stonehenge คือสัญลักษณ์แห่งอัจฉริยภาพ และปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก คุณหรือล่ะ เชื่อว่าใครคือผู้สร้าง คอมเมนต์บอกหน่อย และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไขปริศนาโลกไปพร้อมกัน